สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ยกโขยง ซบ Mono ฮือฮา 3ผู้จัดมือทองช่อง3 ยกโขยง ซบ Mono หลังจากช่อง3ออกแถลงการเลเยอท์พนักงานจำนวนมาก เลยทำให้มีผลกระทบกับบรรดาผู้จัดละครเป็นอย่างมาก ล่าสุดช่อง Mono มีการเปิด line up ปี 2025 พบว่ามีผู้จัดหลายท่านที่เคยมีผลงานกับทางช่อง 3 ได้มาร่วมงานผลิตละครให้กับช่อง Mono ไม่ว่าจะเป็นคุณหน่องอนุโรชา นกฉัตรชัย นกจริยา ต่างกันพาผลิตละครให้กับช่อง Mono วันที่ 12 ธันวาคม ช่อง Mono จัดงานแถลงข่าว Mono ออริจินอล 2025 ณ Mono 29 สตูดิโอ ข่าวสดบันเทิงได้มีโอกาสเหล่าอดีตผู้จัดละครช่อง 3 อย่างนกฉัตรชัยเปล่งพานิช นกจริยาแอนโฟเน่ หน่องอรุโนชา ภานุพันธ์ ผู้สื่อข่าวได้สอบถึงสาเหตุ การย้ายมาผลิตละครให้กับช่อง Mono ถือว่าเป็นการประกาศย้ายช่องใช่ไหม โดยนกฉัตรชัยกล่าวก่อนว่า ยังไม่ถือว่าสิ้นสุดหรอกครับ เพราะยังไม่มีการบอกกล่าวว่าสิ้นสุดแล้วนะ ไม่ต้องมายื่นแล้วนะ ไม่มีการบอกกล่าว การที่เรามาทำกับ Mono เหมือนเราเป็นบริษัทรับจ้างผลิตรายหนึ่งเท่านั้นเอง มาด้วยการเข้าใจกันเป็นอย่างดี นกฉัตรชัยบอกว่าไม่มีปัญหา ช่อง3ให้อิสระในการทำงาน พูดตรงๆ หลากหลายมากขึ้น แล้วการทำงานสไตล์แต่ละช่องก็ไม่เหมือนกัน ช่อง3อยากได้เนื้องานอีกแบบหนึ่ง แบบไหนที่ไม่ตอบโจทย์ฐานคนดูของช่อง เขาก็ยังไม่อยากได้ ก็มีหลายเรื่องที่เรายื่นไปแล้วมันไม่ผ่าน Mono ก็จะเปิดกว้างขึ้นมาอีกนิดนึง ได้บอกกล่าวกับผู้ใหญ่ช่อง นกฉัตรชัยบอกว่าคงไม่ต้องบอกกล่าว เพราะคงเข้าใจกันอยู่แล้ว เอาตรงๆนะครับ ผู้ใหญ่บอกว่า พี่นกสามารถยื่นเสนอช่องอื่นก็ได้ นกจริยาบอกว่าของนกทุกอย่างเรียบง่ายมาก คิดว่าผู้ใหญ่เข้าใจดี พี่นกได้มีโอกาสเข้าไปคุย ก็ไปแจ้ง ผู้ใหญ่ก็บอกว่ายินดีด้วยนะ ก็ยังให้คำแนะนำมา พี่นกว่ามันอยู่ในความเข้าใจ และเรียบง่ายในความสัมพันธ์ของเรา ทุกอย่างที่ให้โอกาสพวกเรากันมาตลอดอยู่แล้ว ทาง Mono เองก็มีพื้นที่งานที่หลากหลาย น่าท้าทาย ทุกคนมีความเข้าใจกันอยู่แล้ว ว่าธุรกิจหรือว่างานมันกำลังถูกปรับเปลี่ยน ทุกคนให้กำลังใจกัน เราไม่ได้สู้กับใคร เราสู้กับตัวเราเอง เรากำลังช่วยกันทำให้คอนเทนต์ไทยสู้กับสากลให้ได้มากกว่า หน่องอรุโนชาบอกว่า จริงๆ เราก็ทำงานปกติกำลังเตรียมงานอยู่กับทางช่อง3 แต่ตรงนี้ก็เป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งของการผลิตละครในแนวซีรีส์ แต่ละคนถือเป็นตำนานของช่อง 3 มีผู้ใหญ่รั้งไว้ไหม นกฉัตรชัยบอกว่าไม่รั้งครับ ผู้ใหญ่สนับสนุนด้วย ให้เราไปยื่นกับช่องอื่นได้ มองช่อง3สมองไหล แต่ละคนก็คือตำนานที่ทำเรตติ้งสูงสุดให้กับช่องมาก่อน นกจริยาบอกว่า Mono กับช่อง3มีความสัมพันธ์ที่ดีกันตลอดมา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ